สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาพบกับช่องแม่บุ๋ม Jarunee สะใภ้นอร์เวย์กันนะคะ วันนี้เรามาทำตำซั่วถั่วกันนะคะซั่วถั่วทะเลกันค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บุ๋มก็จะใส่พริกไปเลยเนาะ พริกไปกำหนึ่งเลยค่ะ ยิ่งเผ็ดรสจัดจ้านยิ่งอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต่อไปก็จะใส่แป้งนัวเนาะ แป้งนัวหรือผงนัวบ้านเราเนาะ แต่ภาษาภาคกลางก็คือผงชูรสค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าต้องการความนัวค่ะเพื่อนๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ รสชาติที่แม่บุ๋มตำนะคะ เผ็ดนำเลยค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งนัว โอ้รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่บุ๋มไม่มีถั่วฝักยาว แม่บุ๋มก็จะใช้ถั่วแขกค่ะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ กรอบหวานเชียวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ มีขายค่ะ เราไม่มีถั่วฝักยาวแล้วก็ใช้ถั่วนี้ก็ได้ค่ะ แม่บุ๋มจะไม่ตำให้เขาละเอียดนะคะเพื่อนๆ แม่บุ๋มจะตำเพียงแค่ให้เขาแตกแค่นั้นพอค่ะเพื่อนๆค่ะ เวลาเราเคี้ยวมันจะได้กลมกล่อม ถั่วก็ไม่เละเนาะ จะได้กรอบๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวตำไปสักพักก่อนค่ะเห็นพริกไหมคะเพื่อนๆ เผ็ดจัดจ้านมากเลยค่ะ ตำไปแม่ <laughs> บุ๋มน้ำลายก็ไหลไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนนะคะ signature ของเรานะคะก็คือ นี่เลยค่ะ ปลาร้าปลากระดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ตัวปลาร้านะคะ เพราะว่าตำถั่วนะคะ เราต้องเน้นปลาร้าค่ะ ส่วนอันนี้คือน้ำปลาร้าค่ะ ถ้าปลาร้าไม่ถึงตำถั่วจะไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำปลาเหยาะไปหน่อยนึงค่ะ ตำถั่วต้องมีต่อนปลาร้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ ถ้าเรามีมะเขือเทศลูกเล็ก เราก็ใช้ลูกเล็กนะคะ ส่วนแม่บุ๋มดูในตู้เย็นแล้วมันหมดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยได้มะเขือเทศใหญ่เนาะ อันนี้ก็เป็นมะนาวค่ะ มะนาวไม่ต้องบีบน้ำนะคะ ตัดเป็นชิ้นลงไปเลยค่ะ แล้วก็โยะโยะหน่อยเนาะ โยะโยะให้เขาเข้ากันค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำลายแม่บุ๋มแตกเชียวค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ากินเชียว ถ้าเพื่อนๆได้ชิมนะคะ โอ้โห อร่อยรสจัดจ้านมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลองไปทำตามแม่บุ๋มดูนะคะ รับรองทุกคนติดใจแน่เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ขอชิมก่อนนะคะ ว้าว รสชาติถึงใจมากเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรอีกเลยค่ะ ฝีมือมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะ แม่บุ๋มเอาไปลวกเนาะ เพราะว่าตำซั่วถั่วทะเล อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ เดี๋ยว ยั่วหน่อยนึงแล้วกันเนาะ ให้เขาเข้ากันเนาะ โอ้ น่าอร่อยเชียวค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมทำตามนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเมนูนี้ รับรองทุกคนจะติดใจเลยค่ะ ว้าว โอเค ขอเทลงถาดหน่อยเนาะ ดูผักเราสิคะ อันนี้จะเป็นสลัดคอสนะคะเพื่อนๆ กรอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งกรอบทั้งหวานค่ะ เทลงเลยยั่วๆค่ะ ขนาดกินคนเดียวนะเนี่ย แม่บุ๋มกินคนเดียวนะคะ โอ้โห รสชาติถึงใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าว ดูกุ้งสิคะ กุ้งมีแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่กุ้งแม่บุ๋มไม่ลวกนานนะคะ เขาจะได้เด้งๆ หวานมากเชียวเลยค่ะ ปลาหมึกก็ชิ้นโตๆเนาะ ดูสิคะ ยิ่ง signature ของเรานะคะ คือต่อนปลาร้าค่ะ <laughs> อันนี้คือ จุดพีคเลยค่ะ คือต้องมีต่อนปลาร้าค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าไม่มีต่อนปลาร้าก็ ไม่ใช่ตำถั่วแล้วค่ะ ก็จะเสริมหน่อยก็คือขนมจีนเนาะ ดูสิคะ
Signature.
ว้าว ดูชิ้นปลาร้าสิคะ ไม่น่าเกลียดเนาะแม่บุ๋มใช้มือเนาะ เพราะว่าทำเองกินเองค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ยั่วไหมคะ ยั่วน้ำลายแล้วสิคะ มากินกับแม่บุ๋มกันค่ะ มาจ้ะ เราไปกินกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับช่องแม่บุ๋มนะคะ Jarunee สะใภ้นอร์เวย์ วันนี้แม่บุ๋มก็นี่ค่ะ ตำซั่วถั่วนะคะตำซั่วทะเลถั่วค่ะ ตอนปลาร้านะคะเด้อ ค่ะวิธีทำแม่บุ๋มก็ บอกเนาะ ขอกินหน่อยนะคะ ไม่เคยกินโชว์เลยนะคะเนี่ย ขอโชว์หน่อยนึงเนาะว่ามันอร่อยขนาดไหน อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะหาว่า แม่บุ๋มโกหก อร่อยจริงๆค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย ดูกุ้งสิคะ ปลาหมึกค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่บุ๋มก็กินโชว์แค่นี้แล้วเนาะ เราจะหาว่า ตำแล้วไม่กิน <laughs> แต่ว่าไม่อร่อยจริง อร่อยจริงค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังไงแม่บุ๋มก็ขอกินเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอจบเป็นเท่านี้ค่ะแม่บุ๋มขอกินก่อนเนาะแม่บุ๋มก็อายกินค่ะ ค่ะ แม่บุ๋มขอ <coughs> จบคลิปเป็นเท่านี้ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ดูตามคลิปเลยนะคะวิธีตำค่ะ แซ่บมากๆเลยค่ะเพื่อนค่ะ เพราะว่าตำถั่วต้องเน้นปลาร้านะคะยิ่งมีตอนปลาร้ายิ่งอร่อยค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้แม่บุ๋มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่บุ๋มด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะทุกคนค่ะแม่บุ๋มเผ็ดมากๆเลยค่ะขอตัวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ